ดำ ทองดำ ดำจ้า ดำปลือ ดำ <laughs> ดูปาก ปากเยินๆ นะ ปากเยินๆ เนี่ย เลียมือแฉะหมดแล้วเนี่ยลูก เลียมือแฉะหมดแล้ว เออ มอบความรักเหรอลูก เออ ทองดำรักแม่ ทองดำรักแม่จังเลย ดูเลียมือแฉะหมดแล้วเนี่ย ฮะ ฮะ รักจังเลย รักจังเลย ฮะ มือแฉะหมดแล้ว แสดงความรัก ทองดำรักแม่เหรอ บอกก่อน ทองดำรักแม่เหรอ เป็นปอดบวม ไปฉีดยามาสองรอบแล้วเนี่ย